เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็คือเรือพระที่นั่งรับเสด็จรัชกาลที่ห้านะคะที่ทรงใช้เสด็จไปนมัสการพระพุทธชินราชรวมถึงเสด็จไปตามที่ต่างๆเลยเพื่อนมัสการศาสนสถานนั่นเองน้องดาวอืม
ค่ะและพระองค์ก็เสด็จมานมัสการพระบรมสารีริกธาตุที่วัดราชบูรณะแห่งนี้ค่ะรวมทั้งอ่อกเยี่ยมเยียนพสกนิกรนะคะโดยใช้เรือลำนี้แทนเรือพระที่นั่งค่ะแล้วก็มีการจารึกชื่อเรือลำนี้เอาไว้ว่านาวาเสด็จน่านนทีราชบูรณะค่ะ
ค่ะ ใช อืม อืม ใช่ค่ะแต่ว่าตอนลอดมาเนี่ยพวกเราไม่ได้ลอดรอบเดียวนะคะก่อนหน้านั้นเนี่ยเราลอดมาสามรอบ
สามรอบหรือว่าห้ารอบหรือว่าเก้ารอบ
แต่เออ เก้ารอบก็ได้เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือด้านข้างพระอุโบสถนะคะแล้วก็จะมีใบเสมาเป็นหินทรายรูปดอกบัว
ค่ะ อยู่บนฐานรูปดอกบัว
ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็รอบนอกเนี่ยมีกำแพงแก้วล้อมรอบอีกชั้นด้วย
ค่ะแล้วก็มีทั้งใบเสมาเดี่ยวส่วนทางด้านนู้นเนี่ยก็จะมีใบเสมาคู่ด้วยค่ะพี่หมวยเล็ก
อืม ค่ะ